ให้ลุงหนึ่งให้ลุงหนึ่งเจียวยักษ์ว่าทำงานเขาก่อน ถ่ายเผื่อปกด้วยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าทำงานแบบสุภาพนะพับเพียบถ่ายหมอบด้วย
นี่แหละเป็นพนักงานดีเด่น เรื่องจริงแต่ว่าเมาปิ้นเลยพนักงานดีเด่น
ซูซูกิเป็นซูซูกิเลยคือถ้าคนชอบขี่ขับขี่ซูซูกิน่าจะชอบเลย อย่าง Honda นี่ก็สาวก เครื่องยนต์แบบใหม่จากซูซูกิ
ทางเลือกใหม่ ซึ่งไม่มีทางเลือกเก่าให้เลือกเลยนะ ซื้อกระจังหน้าไปใส่ก็เป็น Hybrid มีมีของเล่นเหมือนกัน
มีอะไรบ้างฮะ
ถ้าเล่นได้
เนี่ยจริงๆแล้วงานเราถ่ายทำอาจจะบางทีไม่นานหรอกแวะซื้อของกินหมดเวลา
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยฮะ เลี้ยวซ้าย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 มาเยอะๆเลย โอเค stop ครับ ล้อตรงถอยหลังไปครับ ล้อตรงถอยหลังไป ถอยหลังไว้ตรงๆนะไปอีกไปอีกไปอีกโอเคพอครับผม ตรงเลี้ยวไปเลยเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆไปอีกไปอีกไปอีก สวยงามถอยถอยล้อตรงล้อตรงถอยไปนิดนึงฮะ ล้อตรงถอยไปครับไปเรื่อยๆครับไปอีกฮะ ไปอีกไปอีกไปอีกครับอีกเลยครับอีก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  อีกครับพอครับผม
เขาบอกให้ยกยกรถเข้าไปอีกสองเมตร ยกรถจริงๆถ้ายกได้ก็ดีเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
พอพอเราขยับแล้วถอยมาแล้วแบบเอ้ยก็ยากเหมือนกันนะพูดถึง เมื่อกี้เราจอดเป็นหัวลูกศรอย่างนี้อันนี้เราจอดเป็นตัว Y อ่า
คนพ้นสว่างเลย
สูงก็สวยเตี้ยก็ดี
นี่คือปก ใช่พี่ สวย สวยตรงไหนเมฆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่
ต้องยอม
ใจร้อนใจร้อนใจร้อน
ให้ลุงหนึ่งให้ลุงหนึ่งเจียวยักษ์เขาทำงานเขาก่อน ถ่ายเผื่อปกด้วยนะ
อันนี้เฟซบุ๊กใช่ไหมนะที่ไปถ่าย
ไม่ได้คือ
รีบจริง
ตาคนนี้ตลอดเลยอะ
ๆรีบจริงๆเลย
ไอ้รุนมันยังมาทักผมเลยเมื่อวานบอกพี่ไปถ่ายกันแถวไหนมาสวยจังบอกเขาใหญ่เลยรุน บอก ออกกองตัวดำกันหมดเลยนะตากแดดกันบอก
อันนี้เขาเรียกว่า ทำงานแบบสุภาพครับพับเพียบถ่ายหมอบด้วย ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้
นี่แหละเป็นพนักงานดีเด่น
นี่
เอาเรื่องจริง
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
ผมก็เงี้ยเมื่อก่อนผมเงี้ยผมได้สองปีซ้อนอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อก่อนไปนอนแถวเชียงราก
เออแต่ว่าเมาปิ้นเลยพนักงานดีเด่น
โทษทีฮะปีปีละครั้งปีละครั้ง
พักร้อนก็ปิ้น
ปีละครั้ง
ปีใหม่ก็ปิ้น
สนุกสนานนะ ใช่ป่ะ
ไปแค่นิดนึง เลี้ยวไปนิดนึงเลี้ยวนิดนึงโอเคครับผมโอเคครับหมอบเลยครับหมอบ มุมเดียวก็พอมั้งพี่ดา หรือหรือด้านขวาด้วย
อยู่ร้าน อะไรเนี่ยบะหมี่โหนง
โอเคเดี๋ยวขอเจาะบอกเอาฟองเจาะก่อน
เดี๋ยวขอพี่ดาเคาะแป๊บนึงฮะลุกขึ้นมานั่งก่อนก็ได้
เคงหลัง
โอเคครับด้านท้ายครับด้านท้าย โอเคครับอองฟองออกได้เลยอองฟองเสร็จแล้วครับพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งเข้าเลยครับพี่
ถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งคัน ก็คือถ่ายด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเสร็จแล้วหนึ่งคันแล้วเหลืออีกคันหนึ่งนู่นลุงหนึ่งกำลังขยับรถอยู่ เอ๊ เฉียบเลย จะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เย็นนะ ถ้าอยู่ในรถ <laughs> อยู่ในรถ อยู่ข้างนอกไม่ไหวร้อน อ่าวันนี้เราก็มาถ่ายปกกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมาแทนพี่แนทนะครับวันนี้พี่แนทไม่มา เราก็มาถ่ายกันมีรถวันนี้มีรถมาสองคันก็คือ Honda BR-V แล้วก็ Suzuki Ertiga Hybrid นู่นอยู่นู่น นู่น ซึ่งวันนี้โลเนี่ยครับเราเจอพี่ๆเขาเจอโดยบังเอิญครั้งเทปก่อนๆคลิปก่อนๆนู้นไปดูเออเราเอา เอ่อ Ford Raptor ไปถ่ายกันที่นครนายกผ่านเส้นนี้ แล้วก็เห็นเขาก็เลยแบบเออลองแวะมาขอคุณป้าดูครับเจ้าของที่เขาน่ารักใจดีอนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายได้ เนาะ ตอนแรกเข้ามากังวลเหมือนกันนะอยู่ดีขับรถบึ่งเข้ามาเลยแล้วก็แบบเอาแล้ว ป้าเขาจะยิงเราไหมเนี่ยอยู่ดีไปเข้าที่เขา ปรากฏว่านี่ฮะ ช่างภาพ ผู้ดีของเราเนี่ยครับ พี่พี่เตี้ยนะฮะก็เข้าไปเจรจาจบ ป้าบอกเอาเลยลูกถ่ายเลยเอ๊ก็เลยแบบได้ถ่ายแล้วนะครับเลยได้โลดีๆตรงนี้เราไม่บอกหรอกที่ไหน เดี๋ยวคนอื่นมาแย่งเรานะครับ ไม่ให้ไม่ให้รู้เลยตอนนี้ก็ได้แล้วกำลังส่งปกไปที่ ออฟฟิศดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหม ถ้าได้เรา move ต่อเดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำไม่รู้เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
โอเค
อ่าไป
โลนี้เราได้พื้นดินแดงนะดินพื้นดินสีแดง
พื้นสวยพื้นมันตัดดี
แล้วมันมีโฟกาวมีอะไรได้ด้วย ถ้าตรงนี้โอเคก็เดี๋ยวจะได้ทำภาพเปิดต่อ แล้วเดี๋ยวไปอีกโลนึงแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูอีกทีนึง โอเคกินข้าวไปด้วยดูงานไปด้วยจะได้มีความสุข ใช่ เพราะว่าเรียงตามตัวอักษร Honda มาก่อน Suzuki ไง ตัว H
ได้แล้วพี่
เออ
จะเป็นภาพเปิดเดี่ยว
และน้ำหนักสีมันได้พอดีด้วยไง
ที่หนึ่งที่หนึ่งขยับ B BRV ครับคืออาจจะจอดเป็นตัว
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะโออะขาวดำอะอืม
Y ออกมา อันนี้เป็นหัวลูกศรใช่ป่ะ
อืม อ่าขอบคุณมากอืม
เดี๋ยว BRV หันหน้าไปตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวพี่อังฟองช่วยส่งไปโลนู้นหน่อยครับ
โอเค ได้ครับ ไป
ไปครับ
เอาเนี่ยไปขึ้นรถบขสก็ได้
เอา เอาไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ ไอ้บ้า ก็ตอนนี้จบแล้วครับโลแรกเดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์นะครับ ไปถ่าย feeling ถนนดำบ้าง ไป
อ่า
เดี๋ยวไปคุยบนรถดีกว่า ไป ร้อน มา สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห สวัสดีกันด้วย
โอ้โห
จะถามว่าขับ Suzuki Ertiga Hybrid มาเป็นไงบ้าง
ของใหม่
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 ครับ
ใส่มอเตอร์เข้าไปข้างในนิดนึง
แรงขึ้น
แรงขึ้นไหมรู้สึกได้ว่าแรงขึ้นแต่แรงม้าไม่เพิ่มนะ
อ่า อ้าว ไม่เพิ่มเหรอฮะ
ไม่ได้เพิ่ม
แล้วมันไปช่วยอะไรพี่
ไปช่วยให้มันมันมีกำลังที่ต่อเนื่องมากขึ้นเท่านั้นเองก็คือไปเสริมแรงเพราะว่าตอนช่วงออกตัวมันรู้สึกว่าพันห้ามันออกแรงเยอะก็เลยเติมแรงไป
อ๋อ อ๋อมีมอเตอร์มาช่วยออกตัว
อ่า
เสริมแรงบิด
Hybrid ทั่วๆไปแหละ
ถ้างั้น ถ้างั้นมันต้องประหยัดขึ้นไหม
ก็ถ้าดูจากตัวเลขอะที่เขาแจ้งไว้ใน Eco Sticker ก็จากเดิมมัน สิบห้าจุดเก้า
ครับ
ลงมาวันนี้เป็นเพิ่มเป็น สิบเจ็ดจุดเก้าใช่
สิบเจ็ดจุดเก้า แล้ววันนี้พี่วิ่งจริงมาเท่าไหร่
โอ้โหอย่าให้พูดเลย มี สิบสอง สิบสามแหละ
สิบสอง สิบสาม นะ นี่จะบอกว่า BR-V อะครับ ประหยัดกว่า
อ่า
อ่า นี่ผมวิ่งมา reset ศูนย์จากกรุงเทพมา
อืม
ได้ประมาณสักสิบหก
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วของเดิมมันก็อยู่ประมาณนั้นอยู่แล้วล่ะ
มี มี มีมอเตอร์แล้วถึงแบบไม่ ประหยัดสู้รถพันห้าไม่ได้อะ
ก็จะเอาที่มีกำลังมากขึ้นเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาอยู่ที่ไหนอินโดนีเซียภูเขาเยอะเขาต้องการกำลังในการที่ปีนป่ายเพราะฉะนั้น
อ๋อภูเขาเยอะ ครับ
จากเดิมที่มีแค่ร้อยมาร้อยห้าแรงม้าเอง
อืม
มันน้อยไปก็เลยต้องเอามอเตอร์มาช่วยเออ
ก็ อ๋อ
ส่วนนั้น
แต่อันนี้ก็มาอินโดป่ะ
อาอินโดแต่อย่าลืมนะว่าอันเนี้ย เขาวัตถุประสงค์เขาก็คือว่าเครื่องยนต์เดิมอ่ะเป็น อ่าร้อยสิบเจ็ดแรงม้าตอนนี้เป็นร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่า อ่า แรงขึ้นเอาจูนใหม่
แรงขึ้นใช่
จูนผมขับมาแล้วแบบ
ปรับนิดนึง
รู้สึกดีนะ ช่วงล่างเนี่ย BR-V เนี่ยขับมาแล้วแบบมันเป็น Honda มันจะนุ่มก็ไม่นุ่ม บอกไม่ถูก แต่ก็ firm
อืม อืมจริงๆแล้วของเดิมมันก็ไม่ใช่ขับไม่ดีนะแต่ว่าที่ไม่ดีคือเส้นด้านข้าง
ขับสนุก อ่ะ เส้นข้างเหรอ
สังเกตว่าไอ้ตัวนี้เส้นด้านข้างมันหายไป
อ่ะ ไหนดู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 
อ่ามาดูเส้นด้านข้างกันหรือเปล่า
ไหนเส้นไหนครับเส้นไหน
อะไรมันเปลี่ยนไปอะไรมันเปลี่ยนไป ชัดเจนที่สุดก็คือเส้นแนวประตู
นี่เหรอ
หลังใช่ของเดิมมันเว้าลงนิดนึงแล้วช้อนขึ้นซึ่งถามว่า
เฮ้ยแต่มันก็สวยแล้วนะครับ
อันนั้นอันนี้สวยไง
อ่าอันนี้สวยอันนี้สวยนะ
อันนู้นน่ะไม่สวย
อ๋อ
ถามใครก็บอกว่า อืมทำไมไม่ต้องเว้าลงมา อันนั้นก็เป็นเพราะว่ามันติดอยู่กับคำว่า บี โอ เมื่อกี้สังเกตดูไหมว่ามีคนเขายังทักมันผิดเลยว่า บี โอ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  Mobilio เอ๊ะตกลงสรุปแล้วมันคือ Mobilio หรือเปล่า ก็ไม่ใช่
หรือเปล่า ไม่ใช่
ตอนนี้มันคือ บี อาร์วี
บี อาร์วี
แล้วแยกออกมาชัดเจนเส้นข้างหายไปเลยนะ
อืม
ดูดีขึ้น
อ่า
แต่ข้างหลังยังคล้ายๆของเดิมนะ
อ่าเออใช่ใช่แต่ข้างหลังอะ
แอบคล้ายของเดิม
ข้างหลังผมซูนเหมือนไอ้นี่มินิ ซี อาร์ วี
อืม
มันเหมือน Baby ซี อาร์ วี ตัวใหม่
อ่า
อ่า
ก็พยายามที่จะเอา ซี อาร์ วี มาผนวกเข้าไป ของเดิมด้านหน้ามันจะเหมือน ซี อาร์ วี ตอนนี้หน้ามันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า อ่า
มันจะออกแนวคล้ายๆแบบลูกผสมระหว่างรถรถเก๋งมากขึ้น
อ่าใช่
อ่า ใช่ไหม
สวยแหละ Honda สวย
ก็ต้องบอกว่าสวยขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยฝากระโปรงมันไม่เป็นฝาหอยที่มันดูใหญ่
เปล่า
ใหญ่อลังการมากๆนะเหมือนรุ่นอื่นๆ รุ่นนี้
อ่า
อืมกำลัง
อ่าสวยสวยนะฮะ
สวยงามใช่ ต้องยอมรับว่ามันสวยขึ้น
มาเทียบกัน
อันนั้น
พี่ชอบรุ่นไหนมากกว่า
อ้าวถามอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เอ้ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะฮะ
ความชอบส่วนบุคคลก็ ถ้าไม่คิดเรื่องราคานะ ก็คงเทใจให้กับ บีอาร์
อ่า
วี step หนึ่งเพราะว่าด้วยที่ตั้งแต่มันเริ่มเปิดตัวตั้งแต่ บี อาร์ วี ตัวแรกเนี่ย ก็ไปขับมาแล้วความรู้สึกว่า
อืม
เออ มันเป็นรถที่เจ็ดที่นั่งที่ขับดีนะคันหนึ่ง
อ่าเสียดายไม่มี Hybrid
เมื่อกี้บอกสิบหกนะก็พอแล้ว
โอ้แต่ผมว่าถ้ามี Hybrid น่าจะสิบแปด
อื ม
เออ
ถ้ามี Hybrid ถามว่า เอช อาร์ วี เขาขายใครล่ะ
<laughs> เรียบร้อยขี่กัน
ราคาเก้าแสนกว่าแล้วก็ก็ก็ใกล้เคียง
เท่าไหร่เก้าสามครับ
ตัวนี้ตัวท็อปอยู่ที่เก้าเจ็ดนะครับ
เก้าเจ็ดนะอันเนี้ยดีกว่าส่วนตัวชอบมากกว่าแต่แพง
อืม
อ่ะอันนู้นอันนู้นย่อมเยาว
ก็ ราคาประหยัด แต่ก็แต่ก็แอบปรับเพิ่มขึ้นตามไอ้มอเตอร์ที่เพิ่มขึ้นไปก็คือ
ราคา อ่า
จากเดิมเนี่ยมันประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท ตอนนี้ก็เป็น
แปด
อ่า ขึ้นมาถึงแปดแสนแล้ว
อ่า
แปดแสนสามตอนนี้ตัวท็อปสุด
เออชอบ
เราไม่ว่ากันเรื่องที่ว่าอ่าหน้าตามันยังยังยังอยู่ใน
คล้ายๆเดิม
คล้ายๆเดิม แต่มันเป็นเพราะว่ามันปรับมาแล้วครั้งหนึ่ง
คล้ายๆเดิม อ๋อ
อย่าลืมว่ามันปรับมาแล้วครั้งหนึ่ง
มัน มัน minor แล้วก็ minor ไม่ได้ใช่ไหม
อ้าวมันมันเกือบจะเกือบจะ
<laughs>
big minor ไปแล้วครั้งครั้งหนึ่งคราวที่แล้วจากตัวตัวเก่ามันเป็นตัวนี้
อ่า ครับ
Ertiga ก็ถือว่าเป็นการปรับมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแหละ
เออ
แต่ว่านิดนึงแอบตินิดนึงว่าเป็น Hybrid ทั้งทีเนี่ย จะปรับแค่กระจังหน้ามันก็ดูน้อยไปหน่อย
อ๋อนี่เขามีนี่เขามีข้างๆด้วยครับมีอะไรนะมีแบตเพิ่มอ่ะ
แบตมันอยู่ใต้เบาะคนคนขับ ลูกเล็กๆเอากระทัดรัดพอสมควร
<laughs> แล้วก็มีเหมือนสัญลักษณ์เพิ่มไหม
อ๋ออ๋อที่รีโมทใช่ที่รีโมทที่รีโมทเขาจะมีเป็นแผ่นประประกบหลังสีฟ้าๆให้มันดูแบบให้รู้ว่าเอออันนี้ฉันเป็นรถแนวประหยัดแล้วนะ
อ่า อ๋อ เออ
จริงๆมันมันก็กึ่งกึ่งจะบอกว่าประหยัดก็เพิ่มขึ้นมาสองกิโลเมตรต่อลิตรวัตถุประสงค์หลักๆเดาว่าเป็นเรื่องของพละกำลังในการที่จะปีนป่ายมากกว่าเพราะสังเกตดูได้ว่าถ้าจับการออกตัวเนี่ย
อ่า ครับ
feeling มันต่างขึ้นไปเดิมเยอะพอสมควร
อัตราเร่งดีแต่คันนี้อัตราเร่งอาจจะสู้ไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ผมว่าออปชันนะ
อืม
พอใช้ได้นะครับ ระบบความปลอดภัย
อ่ามาเต็มอันนี้มาเต็ม
ขับผมขับมามี Lane Departure
อืม
Adaptive Cruise Control
อ่า
มีนี่มีกล้องข้าง
อือฮึ
ข้างฝั่งนี้กด
อ่าฝั่งซ้าย
ใช่ของฝั่งซ้าย
ตามสไตล์ของ Honda ก็คือเพิ่มเพิ่มฝั่งซ้ายมาให้กับราคาที่ปรับขึ้นจากรุ่นเดิมแสนกว่าเหมือนกันนะ
ใช่ เจ็บเหมือนกันนะ
อ่าเอาเรื่องอยู่เพราะว่า
อืม
ด้วยที่ออปชันฟังก์ชันต่างๆมาให้เต็มอย่างนี้แหละมันก็เรื่องธรรมดาที่ราคาก็จะปรับขึ้น
ครับ ไป ไปคุยคันนู้นบ้าง คันนี้คุยเยอะแล้ว
<laughs> โอเค
โอ้โห
อันนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าจาก minor มาแล้วคราวที่แล้วมามาก็มาปรับ
เออ
จังหน้าเข้าไป
ครับ เปลี่ยนจากหน้า
เพื่อ
เพื่อให้รู้ว่าเป็น Hybrid
โอเคซื้อกระจังหน้าไปใส่ก็เป็นไฮบริด
Hybrid <laughs> งั้นเอาล้อไปด้วยครับ ล้อก็เปลี่ยน
ล้อนี่ถ้าไม่สังเกตนี่ก็คงไม่รู้ว่านี่มันคนละลายกัน
เฮ้ย ผมรู้สึกว่า ไซส์มันเท่ากันไหมพี่
ใกล้เคียงกันมากเลยครับใกล้เคียงกันมากเลย
ใกล้เคียง เพราะคันคันนู้นดูสูงกว่านิดนึง
ดูจากอ่าจริงๆแล้วตัวนู้นนะถ้าเกิดว่ามาเปรียบเทียบกับทาง Suzuki เองอ่ะน่าจะเป็น
ครับ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น มากกว่า แต่คราวนี้มันตอนนี้
อ๋อ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น ยังยังเป็นตัวที่อ่ายังเป็นโฉมเดิมอยู่
ยังเป็นโฉมเดิม อืม
ถึงถามว่าราคามันก็ ใกล้เคียงกับตัวนี้แหละต่างกันนิดหน่อย
คันนู้นมีระบบความปลอดภัย มีของเล่น คันนี้มีอะไรบ้างพี่
คันนี้เหรอมีมีของเล่นเหมือนกัน
มีอะไรบ้างฮะ
ถ้าเล่นได้
ก็มี จอ
จอขยายจากเดิมเป็นจอใหม่ก็ก็ก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วที่มันเพิ่มมามันเรื่องของ Wireless Charge
อ่า
ซึ่งตัวนั้นก็มี
สะดวก สะดวกสบายมากขึ้น
อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะไม่เน้นออปชั่นหรอกไม่ไม่ไม่เน้นออปชั่นหรอก
เน้นใช้งานราคาถูก
เน้นเรื่อง ใช้งาน Hybrid ราคาดีถูกไหมไม่รู้แต่ดีราคาดีแน่นอน
ไม่ถูก <laughs> โอเคโอเคโอเค
ถ้าถ้าเกิดคนมีเงินอยู่แปดแสนเก้าแสนผมว่าก็คิดนะ เอ๊ะ เอาอะไรดี มี Hybrid อัตราเร่งดี
อืม
ออปชั่นอาจจะน้อยนิดนึง แต่
แต่ถ้าคนคนที่บ้านมี Suzuki Swift อยู่แล้วก็อาจจะมามองตัวนี้มากขึ้น
อ่าเพราะคนใช้
อ่ะ
Suzuki จะชอบ Suzuki
ใช่ มันจะรู้สึก feeling มันจะแบบในแนว Suzuki เหมือนกันแล้วถามว่า
อ่า
ขับดีไหมใช้งานทั่วไปนี่สบายๆเลยไม่มีปัญหาอะไร
ดี Suzuki เป็น Suzuki เลย คือถ้าคนชอบขี่ขับขี่ Suzuki ก็จะชอบเลย อย่าง Honda นี่ก็สาวก
แต่ถามว่าในตลาดมันมีคู่แข่งอีกสองตัวที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะ
คือคืออะไรครับ
Mitsubishi
Xpander
Xpander
แล้วก็ Toyota
Toyota Veloz
Veloz
ซึ่งเจ้าสองตัวนี้
เราเคยเอามา
ใช่แล้วเราก็มาลองกันมาแล้ว
กันแล้ว
ถ้าชอบหน้าตาก็เหมือนคราวที่แล้วก็คือว่าคนที่ชอบซูซูอ่าซูซูกิก็จะชอบแบบนี้
อืม
คนที่ชอบมิซูก็จะชอบหน้าตาแบบมิซู
อืม
ก็ไม่รู้จะบอกว่าไงคือมันเป็นสไตล์ของแต่ละคนแต่ละอ่า
ปัจเจก ใครชอบแบบไหนก็ลองดูเนาะลองดูครับ
อือฮึ
เพราะว่าอย่างคนชอบซูซูกิเขาบอก เฮ้ย มันขับขี่ดี รถดีขี่สนุก
อืม อือฮึ
แต่ชอบของใหม่สาย Honda ก็มี
เวลอส โตโยต้าก็มีเวลอส
Veloz ใช่ มิซูมี Xpander
ใช่
อ่าทุกอย่างมาจากอินโดเหมือนกัน
อ่าถ้าคนใช้เคยใช้ บีอาร์
<laughs>
วี ก็อาจจะมองมอง บี อาร์ วี ใหม่ว่าโอ้โหฟังก์ชันออปชันดีของเดิมก็ขับดีนะอันนี้มายิ่งยิ่งสวยขึ้นขับดีออปชันเต็มยอมใจนิดนึงว่าราคาก็ปรับขึ้นนิดนึง
ออปชั่นดี สวยขึ้น อ่า นิดนึง นิดนึง ถ้าคนชอบซูซูกิก็โหมี Hybrid
อืมแต่ถ้าไปเห็นภายในผมเชื่อได้ว่าคนที่เป็นสาวกจริงๆก็อาจจะไม่ปฏิเสธเขา
เอออ่ะก็เป็นอีกสองคันเนาะสำหรับเอ่อรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง
อ่า
ที่มีขายในบ้านเราตอนนี้
ใช่ในกลุ่ม เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งเนี่ยก็สองคันนี้ก็คือเป็นหลายๆคนก็มองอยู่
ใช่ อย่างถ้าเกิดว่าใครชอบ Honda ก็ลองมองดู บี อาร์ วี ใครชอบ
อ่า
Suzuki ก็ลองมองดู Ertiga Hybrid ที่เป็นเครื่องยนต์แบบใหม่จาก Suzuki
ทางเลือกใหม่ซึ่งไม่มีทางเลือกเก่าให้เลือกกันนะ
ทางเลือกใหม่
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้
ส่วนใครบอกอีกสองรุ่นล่ะ Toyota Veloz กับ Mitsubishi Xpander ดูคลิปเก่า
อืม
เรามีทำไว้แล้ว
ได้เลย
พี่หนึ่งกับพี่แนททำไว้
ครับ
เออ ใช่ครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ
ได้
ไป จบเถอะ ไปครับพี่
โอเค
ไป จบจบ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ คอนเซปต์ของเราในปกนี้คืออะไรครับพี่
เป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ เอ่อ เจ้าตลาดเขาก็จะมีกันอยู่สอง สองคันก็คือ Honda กับ Suzuki Suzuki เนี่ยจะได้ความสดใหม่ เพราะว่าเป็น Hybrid นะครับ ก็ แต่ละคันเขาก็จะมีจุดดีจุดเด่นต่างกันเหมือนเดิมนะครับ ชอบแบบไหนรักแบบไหนก็ต้องลองเลือกและชั่งใจกันเอง แต่ราคาเนี่ยก็ต่างกันเยอะอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผมเป็นแฟนทางใครก็ทางมันจริงๆสำหรับรถสองยี่ห้อนี้นะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับคลิปนะครับ แล้วก็เว็บไซต์แล้วก็นิตยสารของเราด้วยนะครับ จะมีรายละเอียดมีข้อมูล ที่เป็นประโยชน์กับ คุณผู้อ่านและคุณผู้ชมจริงๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เนี่ยฮะ เรากำลังย้ายโลครับ
ที่ไหนครับผม
ไป อ่างเก็บน้ำคลองโบด
อ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งผมจำทางไม่ได้
อ่า
อย่างนี้ต้องให้ ท่านผู้รู้นำไปนะครับ เพราะว่าใน Google Map มันก็บอกทางหนึ่งแหละ แต่เราก็ไม่ชัวร์ เอ๊ะ มันใช่เปล่า บอกเลยว่ามันมีหลายอ่างเกินไปนครนายกปราจีนเนี่ย มาเนี่ยผมมาประมาณสัก ห้าหกรอบแล้ว มาถ่ายกับกับทีมนี้แต่ว่า จำไม่ได้สักทีว่าเราต้องเลี้ยวไหนนะ ทางนี้ไปไหนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยตอนนี้มีป้ายอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนขุนด่านปราการชน นี่ ซึ่งหน้าหนาวครับ อยากให้ดูเมฆหน้าหนาว กล้องหันไปดูดูเมฆหน่อยครับ เมฆหน้าหนาวครับ
โอ้ โห
อะไรจะหนาวขนาดนี้ครึ้มไปหมด เออ จริงๆไหนนี้บอกให้ตรงครับ เดี๋ยวดูว่าลุงลุงเขาจะตรงกันไหม บางทีก็วิ่งไม่ตรงกับ Google Map ผมงง แต่เชื่อเชื่อลุงลุงอยู่แล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวพี่ดาเขามาว่าอีกว่ามันเรียกเขาลุงนะฮะ พี่เตี้ยเรียกเรียกเขาลุง ครับ ครับ <laughs> ตอนนี้เรามาเรามาแวะซื้อไก่ก่อนนะครับ เพราะว่าเอ่อเราต้องฝากชาวแก๊งเราด้วย
อืม
เรามีชาวแก๊งสี่ขานะครับ ไม่ว่าไปที่ไหนก็ตาม พี่หมีบอกว่าอย่าลืมของฝากชาวแก๊งด้วยเนี่ยก็จะเป็นข้าวกล่องบ้าง เป็นไก่ย่างบ้าง เรากินด้วยบ้าง เนี่ย จริงๆแล้วงานเราถ่ายทำอาจจะบางทีไม่นานหรอกเราแวะซื้อของกินหมดเวลา <laughs> เออ ไป โอ้โห ตอนนี้เราถึงกันแล้วครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ เรา ถ่ายโลแรกแล้วแวะซื้อไก่ย่างแล้ว ตอนนี้เรามาถ่ายกันอีกหนึ่งโลครับ ตอนนี้กำลังติดเครื่องมือดาต้อน แล้วเราก็จะไปถ่ายโรลลิ่งไปเก็บภาพนิ่งกัน ที่นี่บรรยากาศดีมาก ดูครับ ดูดู
อ่า
เหมือนอยู่แบบเอ่อสวิตเซอร์แลนด์ เวอร์ป่ะ
อืม
เวอร์
เวอร์ครับผม
สวิตเซอร์แลนด์อะไรวะเนี่ย แต่วันนี้อากาศดีนะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะ เราต้องรีบถ่ายกันนะครับ นี่พี่ๆกำลังเร่งกันอยู่ ตาเหลือกเลย เมฆครึ้มมาก
มีนะส่วนใหญ่ก็จะแงะเบ้า ยาง ยางปิดเบ้าโชว์อะ
เดี๋ยว
แดง
แดง
ไข่หน่อยไข่ใหญ่จัง